บรรยากาศ
หนึ่ง สอง สาม
ยิ้มหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราจะไปเอาไม้ข้าวหลามกันนะคะ ว้าว ฟ้าสว่างหลังฝนนะคะ นี่ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้าสว่างสดใสมากเลยค่ะ อากาศสดใส หัวใจสดชื่นนะคะ นี่นะคะ ที่วัด นี่ ตอนนี้เราจะไปเอาไม้ข้าวหลามนะคะ นี่ป้าเอ้ยจะพาเราไปเอาไม้ข้าวหลามค่ะ น้องจันทิพย์ นี่นะคะ เราก็จะไปเอาไม้ข้าวหลามที่ว่าน ปียายน้อยนะคะ นี่นะคะ มาทางนี้นะคะ
มาไปเรียน
กินเลือดใส่ตั้งก้นนี่แค่ปะ นี่ก็ไงเมื่ออากาศกด
ชินลำหรือมัน
ชินล่ามาหันดี
โน่ผบงนะ
ว้าวบรรยากาศ มีหมอกด้วยนะคะ ไอน้ำไอรินขึ้น ฝนตก
นั้นแบบ
ฝนตก ไอน้ำไอรินขึ้น ฟ้าสว่างหลังฝนจริงๆ นี่นะคะ มาว่านญาติค่ะ ว่านปียายน้อยนะคะ
ใจปะ
ก็เป็นลูกของ อียาหลอดเองนะคะ
ที่อันตีตูมีอยู่ในบอกตัวว่ากัน
นี่นะคะ
จับได้ไหม
มีจังไหน นี่ก็หมากนาวเคอนะคะ ที่นู่นเขาจะเรียกหมากอะไรก็ไม่รู้ อร่อยนะ เปรี้ยวๆ เห็นเขาบอกว่าเป็นยา เลือดสูง <laughs> จะเยอะ นี่มีหลอกกัดแก้ว นี่เขาจะเรียกว่าหลอกกัดแก้วนะคะ ที่นี่ แต่ที่นู่นเขาเรียกหลอกอะไรไม่รู้ หอมมากเลย นี่นะคะ เราจะมาเอาไม้ข้าวหลามนะคะ ไม้ข้าวหลาม ไปใส่ข้าวใหม่นะคะ เราไล่ข้าวใหม่มาสองปัน
เยอะหน่อยก็ปวดไหมที่
อันไหนจังที่มีใยแกเนาะ
ฮะ เมดิด
นี่นะคะ อ๋อ อันจ้ามีกับมันนี่ นี่ก็หาหน่อใหม่แกนี่เนาะ
หน่อยดีกว่าอาที่พัน หน่อยอ่อนแต่เด็ก
เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม้ข้าวหลามเรา ไล่ไป6แล่มเลยนะคะ
มาบ่เรียนจะไหวเงิน
ว้าวตะวันจะตกดินแล้ว นี
โลสิเดียม่จะมา ไงก็ไม่ไงก็
โบกลับบ้าน ฮัลโหลวงสมาไลฟ์ฉันนี่เนี่ยวงเสียนี่ โอ้หลายเต้
มันก็เลยทุกอย่างสูงเลย
我要话给你什么？
ใช่ยี
打话也了，เลยวัน
มีผงเท้าผงตัวดวง
我ไปให้ผมตาทำไม
นี่เราก็ทำบอกข้าวหลามนะคะ นี่ก็คือย่าเสียงนะคะ มาช่วยตัด บอกข้าวหลามค่ะหรือบอกข้าวหลามก็ยากเหมือนกันนะคะ ปอสองปองหลายๆปองกันยะ
ไม่พวงกันเนี่ย
นี่ก็คือป้าเอ้ยนะคะ พี่สาวคนโตค่ะ แล้วก็ย่าแสงนะคะที่มาช่วยกันทำบอกข้าวหลามนะคะ
ไปติดกระยังนั้นจ้ะ
นี่สองสาวก็ ผ่า
ตุ๊กตุ๊กอ่ะ
เนี่ยเป็นห้องใช่ไหม
กระเรียนเนาะ
ซอยถั่วดินเนี่ย
ซอยถั่วลิ้น สองสาวแล้วก็ซอยถั่วลิ้นนะคะ
ของจังวันมันไม่ทันซื้อ
ถั่วลิสงนะคะ นี่ไง
แกงเนี่ยหมายไว้ใส่ถุงไว้พัน
ซอยแบบนี้นะคะ เปลือกมะพร้าวก็ ไว้อึดดูมันนะคะ ใช้ไล่หลายต่อนะคะมะพร้าวนี่ก็ นี่จะเสร็จแล้วนะคะ
อีเนอ
ตอนนี้เราก็จะเอาน้ำมันออกนะคะ
อยู่นู้นบนเดียวบนช่างนู้น
ว้าว
เขาใหญ่ที่เหนื่อยเนาะ
ข้างในสิ
โอ้ใหญ่ได้ใหญ่บะ
ดูหำมันนะ
<laughs> มันใหญ่มากเลยหำมะพร้าวก็มี <laughs> ว้าวจิมเดโลเจมวะ
ผมเตรียมก็เมาเตรียมหัว
Amazing สุดยอดไปเลย
ฮัลโหลมันเกลี่นันนี่เนาะเจมอะ
เยี่ยมเลย
นี่เราก็จะมาแช่ข้าวไว้นะคะ เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวจ้ำบาท้องนะคะ ข้าวใหม่นะคะ
หอมไปหอมเนาะ
ข้าวใหม่ปีนี้นะคะ น้องจันเทพจะเอาไปแช่ไว้นะคะ
ขนมเตกำอันหอมหลอกอยู่
<laughs> ล้างสองน้ำนะคะ ล้างแล้วก็แช่ไว้นะคะ แล้วก็จะเอามาผสมกับ เครื่องปรุงนะคะ นี่เราก็จะหดแล้วนะคะ
เปื่อประมาณ
เพราะว่าเป็นข้าวใหม่นะคะ มันปื้อเร็วนะคะ
3 4
โอ้หอมด้วยหอมอ่ะ อยู่ใกล้เนี่ยหอมเพื่อน ข้าวใหม่บ้านกลางนะคะ เขาป้อมือเอาไว้จัดนี่นะ
เขาเหนียวหอมจะจากเขาทั้งหมด เขาเหนียวหอมเป็นเม็ดยาวๆเขาอันนั้นนะเขาจำปาทอง
เขา จำปาท้องเนี่ย
จำปาทองเล็บยาวอันนี้ฉันมันยาวซะแล้วไว้
อันนี้อันนี้หอมก็เยอะหน่อย
เขาต้องหมดเม็ดมันๆไว้นี่ มัน หาวดีเลยเขาสีมันเปลี่ยนเม็ดดีเลย
หดไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็เอาเครื่องมาปรุงค่ะ
มา
เอ้ยเราก็หั่นมะพร้าวนะคะ หมักเป้าใส่ข้าวหลามกันที่
มามาที่อ่ำเขามามา มานี่มานี่
มามาเจ
เราก็จะมาปรุงเครื่องข้าวหลามกะทิแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวที่แช่ไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็เอามะพร้าวใส่แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ นี่ค่ะเราจะมาปรุงนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ
เสร็จแล้วเสร็จ
แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ
ออกกันที่
โอเค
ผงกะทิ
โอเคโอเค
นั่นนั่นมายากใช่
นี่นะคะเราจะใส่ผงกะทิค่ะ
ตอนนี้คือใส่ตาเลย
ผงกะทิค่ะ
ตาบอด
ใส่ผงหมัก
เพราะว่าคนไทย
เฮ็ดอันยาวๆเหมือนทุกปีเฮ็ดอันเหมือนกัน
เป้า ส่วนแล้วเขา
ใส่ทองกัน
หืม
ใส่ทองกัน
โอ้ยเสียตังค์ยา
ใส่สองถุงอ่ะ ข้าวหอมอ่ะ
ยามันตัวนี้หรออ๋อ
สองถุงอ่ะ
ใส่ทองเองก็ได้ค่ะ
ตังค์มันถึงนำเลยเหรอ เราแต่ตัวสามมาเลย เสียตังค์
เกี๊ยวหวานใส่อ่ะ
ตัวอันก็บอกว่าใส่
ตัวนี้หรอ
เกลือหวานเอาเจน้ำใบเอากำใบเฮ็ดน้ำมันมา
ตัวนี้ก่อน
ใส่นิดนึง
ตอนนี้หรอ
เพิ่มความหอมนะคะ ที่จริงข้าวใหม่มันก็หอมอยู่แล้ว <laughs> เราทำ
อะไร
พอแล้ว
ข้าวหลามกะทิ นี่ค่ะน้ำตาลเราก็แช่ไว้เมื่อกี้แล้วนะคะ ไหนเสียงอันนี้
แล้ว
ตังค์
น้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ แม่น้องจันทิพย์จะทำให้ดูนะคะนี่นะคะน้ำตาลเราก็ ถลอง
โอ้มันได้ชื่อ
อืม
น้ำตาลนะคะ นี่เราจะแถมข้าวหลามนะคะ
เนี่ยค่ะ เห็นเอาเอง
นี่นะคะป้าเอ้ยเราก็แถมข้าวหลามนะคะ นี่น้องจันทิพย์ก็เป็นคนใส่น้ำข้าวหลามนะคะ นี่ส่วนคุณย่าแล้วก็ อึดปากมันเนี่ย อุด <laughs> เอากลับมะพร้าวอึดปากมันนะคะ อุดปากมันนะคะ
เอาใส่เยอะมาเนี่ย
แล้วถ้าเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้มนะคะต้มแล้วก็เผานะคะ
เฮ้ยนี่ใช่ไหม มันปอง
โอ้มันฟอง นี่นะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะเสร็จแล้วค่ะ ช่วยๆกันทำนะคะ เราก็จะเผากลางคืนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้มนะคะ นี่นะคะเราก็จะนึ่งแบบนี้นะคะ นึ่งข้าวหลาม ต้มข้าวหลามเอาน้ำใส่ ต้มแล้วก็ถ้ามันสุกมาตอนเย็นค่อยเอาไปเผานะคะ ไปเผาให้มันหอมนะคะ ไปปิดหนึ่งจับๆหน่อยนี่ไฟก็ติดแล้วนะคะ
อ๋อแล้วมันก็บ่จุบมัน
เราต้มก็จะเอา ถุงกระสอบปิดไว้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะเอากระสอบ ปิด ผามันไว้นะคะ
ครับ
ใครช้ำจับอยู่ <laughs> มันตันด้วยหนอนเหมือนกัน
ใส่ไพ่หวานหรือว่า
นี่เอากระสอบปิดไว้แล้วก็ เอาหม้อขบทางนะ เอาหม้อ ขบพานอีกนะคะ เข้ากัน เอาหม้อปิดไว้แบบนี้เลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีผามันนะคะ ข้าวหลามมันยาว นี่เราก็มาเผาข้าวหลามกะทินะคะเมื่อกี้ก็ต้มสุกแล้วนะคะ นี่แค่เอามาย่างเองค่ะ ย่างถ่านนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนกลางคืน นี่เราจะมาขึ้นข้าวหลามกะทิ กันที่
เอา
ว่าจื่อว่า
นั่น
อันวิ่งเลย
หอมมากเลยค่ะที่จริงมันก็สุกแล้วนะคะกินได้เลยแต่มาเผาให้มันหอม หอมอีกนะคะ หอม
ก็ได้กับตัวกันนะ
นี่นะคะ
เจ๊นะ
นะคอมเมนต์นะคะอันนี้โอ้ซาโหเงินเนาะ
ว่าชาโหน้ำมัน
ก็มันเลยไงยังไง
มันหายแล้ว
โอ้เสร็จแล้วนะคะ จะมาซิมแล้วค่ะกินตั้งปากหมอซ้อยย่ำสิกะ
ตั้งเก้าหมอปากว่าไม่ใช่ปะ
ตั้งปากหมอซ้ออ่ะตัวหมอซ้อกับพี่ไทยกันกะ
กินน้ำปากหมอเสือนนะ
อร่อยหรือเปล่าสาวๆมาชิมดูซิ
ไอ้อะมาปอก
กินตั้งปากหมอปากก็ว่ากินตั้งปากหมออันกินตั้งโกนี่หมอปากก็ว่ากินตั้งปากหมอเสือนเนี่ย
อร่อยมาก หอม
เป็นหมอซ้อนั่น
สน
เป็นอะไรเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะ
เอาน้ำมาปอกเราไหม
ยอด
ถ้าบินมาพายแล้วนี่นะมันมีขี้อือดงก็แม่เลย ปอกไปรอด
หวานอร่อยมากเลยลืมเลขที่ PFC เข้ามาทานด้วยกันนะคะ น้องจันทิพย์กำลังปอกข้าวหลามกะทินะคะ
ให้เองกันว่า ในอันนี้กันว่า
น้องน้อยทำไมไม่มาปอกล่ะคะ
มาเลย นู
มีดยังไม่ว่างนะคะ
ติดใจจะ
ก็แบ่งให้ฟัง
จะหมดบอกแล้วนะคะ
เขาขึ้นฟัง
ไม่อยากบอกมา
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก เอาไปกินตั้งปังไปแข่งมาซ้อ กินเอาเมื่อสมาซ้อ เนี่ย ช้ำพองมัน
อันก่อนไพ่ไม่ทำเนี่ย
เขาจะถือเลยนะเขาถือนะ แต่ต้องนำขึ้นต่อ
อร่อยมากเลย
ขิงกัดทางกรรมนี่นะเนี่ย
ก็จริงก็ที่ผมว่าใส่ในเผา เงือบว่า เพราะมันไม่หนุ่มมันไม่ใหญ่มา
มือสูงก็สักเนาะ
ที่เดี๋ยวมันไม่ใหญ่แต่มันขนาดป๊อตมันก็อีกแก มันไม่เกิดเลย
โอ้อันนี้จะหลันแล้วนะคะ
อะไรปิ้งป๊อตน่ะ ปิ้ง
โอ้ยหอน
เอออันนี้มันติดใจ
ตั้งเนี่ยที่มันมีเงาอ่ะ
เออ ก็เรา
เออ
แล้วปิ้งละ
เอาวันไผ่จะบอก
ฮัลโหล เขาก็ไม่รู้
ฮัลโหลฮัลโหลนี่สมมติมา
ความเป็นมันหนา
หมอกันเลย
มันจะหมอปอกไว้นั่นนี่
เอาถ้าเป็นเนี่ย
เอาอันบอก
มีไรบอกเชียงอะไร
ไม่
นี่จะหนักนะ
ได้เลย ไม่ทำเป็นนั้น
บอกหมดเจ้าค่ะ
นี่ล่ะ
บอกมั้งนะ
เอาละเอาละ
ไปกินเพียงหวังแล้ว
เออคนเห็นไหม
อารมณ์เลินนานขึ้นไหน
ใจใจเนาะ
ว่าเลยจังเนาะ
มาเรื่องเปียง
ปลาจี
ปีด้วยนะ
ปลาจีธรรมชาตินะคะ
นั่น เปิดอะไร
ไม่เลี้ยงอาหารไม่เลี้ยงอะไรเลย
ไปละ ตะโกน
นี่นะคะพระจันทร์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่ อ้าวกองไผ่กองข้าวหลาม ตอนนี้ก็กลายเป็น จีป้า
เดี๋ยวถามให้
นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะมีพระจันทร์ขึ้นอีกเลย แล้วก็ จีปา มีเลินมีลาว
เกี่ยว ฮัลโหล
แล้วจะกินเดี๋ยววันนี้อ้ามจ้ะ
ไอ้ขว ไม่เอามาได้กินนะลูก บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มากินปลากันค่ะ
โอ้ โห
กินปล
เดี๋ยว
คือมา
า
มาเรียนถึงนี่เหรอ
ถึงกันเนี่ย
กินปลาจี ไปตรงนี้กัน
งานเราเนี่ยก็ได้กัน
ตะวีตะวีตะวี ไปเอาไป
ถอนไหนยัง
กินเนี่ยมันออกกินเนี่ย อดเอาลอยปีแย่ลูกนะเนี่ย
มันขยะแล้วด้วย
อ่าเลย แล้วบอกให้กินยัง
เดี๋ยวมันโน่นดีนะ ไอ้มือ
มือเมียวพาอันนี้พาไปละ
โอ้ยแมว
ไม่ควร
มันบินไปแล้วฉันที่มากิน
เออ
เหงือเต้นหนาเขาเนี่ย
กินนะ ไม่อยาก
ปากก็คือ ปากใหญ่ถึงเลย หมอเก่าน้องหน่อยหมอเก่าอุ้ย ที่บ้านสุบัติ
โลกมือ
บาดมือเลย
โอ้โหไปผันต้องนอนก่อนเลย นั่นนะทำเบียร์ทำเบ็ดกันนะ ลงกับผู้ลง ปลาเลียนไป ปลาลาเฟส ตัวมากกับอีแต่รักเบ็ดกัน
ขึ้นมาหวานได้ปะ
ครูให้ตลกด้วยเนาะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย